หยุดนะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยกมือขึ้น สูงสูง สูงกว่านี้ สูงกว่านี้ หยุดนะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยกมือขึ้น สูงสูง สูงกว่านี้ อ่า หมุน ไม่ได้อะ หยุดนะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยกมือขึ้น สูงกว่านี้ เฮ้ย นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยกมือขึ้น สูง สูงกว่านี้ หยุด นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยกมือขึ้น สูงกว่านี้ หยุดนะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยกมือขึ้น สูงสูง สูงกว่านี้หน่อยได้ไหม หยุดนะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยกมือขึ้น สูงสูง ชูมือให้เห็น เออ นั่นแหละ ไม่ได้วะ หยุดนะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยกมือขึ้น แล้วส่งกระเป๋ามา หยุดนะ นี่คือตำรวจ ตำรวจยกมือแล้ว เมื่อไหร่จะยกมือ <sighs> Stop Did this mango ขมุตบริสบริสบริดบูบริบริ